สวัสดีค่ะ พบกับ Auntie นะคะ วันนี้ Auntie มีความรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมอบพรให้กับพวกคุณค่ะ ไม่ว่าใครก็ตามที่ผ่านมาเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขอให้คุณได้รับพรนี้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนทั่วหน้าเลยค่ะ วันนี้จะไม่เปิดพลังงานนะ เพราะว่าต้องการให้ทุกคนรับพรเลยค่ะ รับพรดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาดูกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบพรอะไรให้กับคุณคะ ใบที่หนึ่ง 7 เหรียญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า สิ่งที่คุณนำพาตอนที่คุณทำมาค่ะโทษที สิ่งที่คุณทำมาตอนนี้กำลังจะออกดอกออกผลงอกเงย ให้คุณได้เชยชม ให้คุณได้รู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้ลงมือทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณได้ทำมาอย่างมีระเบียบอย่างมีวินัยต่อเนื่อง มุ่งมั่นให้เกิดความสำเร็จ นับจากนี้ไปคุณจะได้เชยชมความสำเร็จอันนี้แล้วนะ เขากำลังจะงอกเงยออกมากำลังโตขึ้นมา ให้คุณได้เชยชม ให้คุณได้เห็น ให้คุณได้รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ พรต่อไปคืออะไรคะ โอ้ว้าว ไม่กดไม่ได้ 1 เหรียญ โชคลาภมาแน่ๆเลย ว้าว ใครก็ตามที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ โชคลาภก้อนใหญ่มากๆด้วย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ 1 เหรียญนี่สุดยอดของโชคลาภแล้ว คุณจะได้โชคลาภไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ทางด้านการงานการเงินความรัก สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณต้องการกำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ และพรต่อไปคืออะไรคะ Strength ค่ะ Strength สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าจะมอบความเก่งกาจความสามารถ มอบปัญญาให้กับคุณ คอยฟังเสียงจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆนะคะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่กล้าหาญ มีความคิดที่ชาญฉลาด แก้ไขปัญหาได้ทุกๆอย่าง เพราะฉะนั้น ต่อไปเนี้ย ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรมาก็ตามเข้ามา คุณสามารถจะแก้ไขปัญหาให้ผ่านไปได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น จงมั่นใจในตัวเอง ใครที่รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง ให้มั่นใจในตัวเองค่ะว่าคุณเก่ง คุณไม่ได้ด้อยไปกว่าใครนะคะ ความสามารถของคุณมีมากมาย และพร้อมที่จะโชว์ และแสดงให้กับผู้คนได้เห็น จงนำมันออกมาค่ะ จงปลุกมันขึ้นมา และมั่นใจว่าคุณเก่งพอ ที่จะทำให้ทุกคนได้เห็นความสามารถของคุณนะ ขอตบท้ายหนึ่งใบค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะมอบพรสุดท้ายอะไรให้กับคุณคะ โอ้โห สุดยอดค่ะ ราชาถ้วย แน่นอนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า รับไปสิคะ ความสำเร็จ ความสุข ความสงบ ความร่ำรวย รับไปเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นของคุณ จงรับไปทั้งหมดเลยนะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่ผ่านมาชมคลิปแรนดอมวันนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ